ไป สำรวจนะ ไปดูสิ แสดงว่าคุณตาเรามาลากเอาสายขึ้นไปแล้ว สายไฟ อืมตะกี้เขาตัดอยู่หม่องนี่ระวัง ตาเรามาเราลากขึ้นไปแล้ว อืม เด หน้าขนองเรามาปิดไห้แล้ว แม่ฝากมาแนวปิดสางหนะ สั่นมันโกนกึ่งปึงอยู่ บ่แม่นสาบลาบอยู่บอกกอซุ่มนี่ก็ได้นะ โอ้ยยุ่งบัดนี้
ยุ่งหลาย
พูนว่าง
หนอจิ้มจุ่ม
<laughs> แนมเห็นเร็วกลับมาจังเอา
ที่ผมบอกออก
<laughs> จังว่า ยุงลายเยอะมากเลย นั่นดิไฟใหม่มันกำลังเกิดอันนี้ ลงไปนี่ก็ได้ ระวังลื่นได้อติเดี๋ยวไม่ซักเท้าแม่ มาลูกมาทางนี้ยุ่งจังบ่หลายปันใด
ใกล้สวนยางนี่
อืม ลงทงพี่ ลงทงลงทง กินตำมั่วตำซั่วตำแตง อันนี้อันจังสีบ้างปลูกได้
ลุ่มๆเลยสิบอก
อืม อันปลูกอันปลูกใส่คันแท่หน้าสูงๆนี่ตายเบิด เอาเฮ็ดจังไดละบาดนี่อันนี้
ก็นี่
เอาพ่อให้มันพ่อเป็นหูไปได้อืม ไปลงไปอย่างเตา อืม อืมมาทางนี้ลูก บุกไปได้เหยียบลง นี่จังสิพิมพ์ เหยียบลงลูกเหยียบลงสิ อืม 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 มาบัดนี้ อุ้ยต้นอันนี้เบิ่งว่างต้นพยุงพวมใหญ่ ตาย
ตายบ่
อืม
ปงบ่
กำลังปงอยู่ แน่เบิ่งเห็ดน้ำไม่เด้อแบบนี้เดี๋ยวมันเกิด
อืมถ้าออกลาเห็ดพอฝ่ายนี่สิมีเสือ
อืม เห็ดเพาะไฟ อืม
ว่าจอมแล้วก็ตายไปหาหา
อันมาจังสีนั่นบ่ อันนี้นั่นเฮ็ดว่าเป็นหนทางอันนี้ ฟันออกน้ำบ้าง คนบ่ค่อยได้มา เหยียบออกลูกเที่ยวได้
หญ้านี่งัวมากบ่
อืม งัวมักหญ้าพันธุ์ เลาะหยังเนาะ <laughs> อ่า ปลูกใส่น้ำจังสีวาง น้ำตีนตีนคันคู่แบบนี้ ขันเฮาปลูกวะ โอ้ตะปูกระปู
เอานี่เด้นี่เด้หัวเห็ดเพาะน่ะ
โอ้ยเฮ็ดเอานะแม่วาง
มันแก่
โอ้
ต้นนี่ก็มีเหรอ
ย จื้อนะแม่บาดนี้วางจื้อนะแม่
บ่ฮู้ได้ว่ามีต้นนี้
คุณน่ะวางจื้อนะแม่
ลองมึงดูค่ะมันมี
วาง
ยายา
อืม อืมถือเอาลูกเอาเสียบเอา เอาไม่เสียบเอา แม่นเบิดละวางอันนี้ จื้อไว้เด้อวางบาดนี้
แก่แล้วจังฮู้
ได้แล้วยา
อืม
ที่ข่อยมาที่ข่อยเบิ่งแต่ต้นพุ่น
อืมอืม พูดน่ะพูดน่ะเฮ็ดเพาะแล้วนี่วาง วางจิตเฮ็ดเพาะ
บ่ฮู้ว่ามีต้นนี้นะ
อืม
เฮ็ดเพาะหนังด้วยนี่
อืม เออเอาไว้นี่ละเธอปีหน้ามันก็เกิดขึ้นอีกเลยนี่
เพื่อ
อืม
เอานี่เด้
อืม
อืม
เอามาใส่กระป๋องน้ำบักละ ใส่พิมพ์ เบิ่งอีหยังสิเก็บเข้าไปโยนใส่ในอันนั้นในเงาไม้ สปอมันนี่ลูก
ได้แล้วยา
อืม
ให้แบบนี้เลย
เออ เอาใส่กระป๋องน้ำพิมพ์ ว่าหูจักระบาดนี้ว่าติว่าง แกปะทู อืมดิอ่อนบ่ว่าง
จ้ะ
เอา
ปูนานี่หว่า
<coughs> แม่นึกว่าทุ่มโดสิมาหาหม่องไฟใหม่สิแล้วมันเกิด
เคลียร์อยู่มันบ่มี
<coughs> ตอนนั้นวะติ
ตอนที่ข่อยมามันขาวอักลากมันใหม่แล้ว
อืม
ตอนนั้นฝนยังบ่ตกมาเคลียร์นะ
อืม โอ้ยขั้นมาเก็บอยู่หม่องนี้ถ้วยน้อยหนึงเลยนี่
อืม
ได้ดีมาเราได้ปูน้ำ
อืม
อืม
อืม อืมน้องพิมพ์ถึงขันกับนางเฝ้าแม่
มันฟอ
วิธีหาเห็ดเพาะของสว่างจิต อันตอไม่จิกด้วยนี่วางอันนี้ขอนไม่จิกเข้าเจ้า อันฟันลงแล้วบ่เอานะ พาพาเครื่องได้สี่ต้นพุ่นได้เสา เสาหัวได้วางแปดพุ่นนะ
ได้สองสามดอกนี่ละ
อืม ไปมาเต้า เดินทาง เดินทางญาติสิพาไปหาลักษณะ หัน หันวาง จากลักนั่นมา นี่นั่น จากลักนั่นมาหันของพญาโตนะหอดลักนั่น ลักขาวๆเห็นบ่เออของแม่มาหอดนี่ อันสามไร่ของแม่นี่มาหอดนี่ แม่แม่สิบอกให้ไว้หนนะ อันบ่แม่นว่าจังสันสิดอกซ้าแม่แข็งแรงแม่ก็เลยบอกไว้ บัดหาแล้วผัดเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่อยู่ อันอันเว้าให้ฟังมันก็บ่คือมาเบิ่งเด้ อืม
เนี่ย
ฮะ
หน้าข้างหน้าข้างขางเนี่ยบอก
ใส่อันหน้าเฮาเลยอันนี้ที่เหยียบอยู่นี่เออ บัดนี้มาสิมาเบิ่งให้หน้าอัน ปะวางนะปะวางย่ายกให้ปะวาง
พ่อบอกอ้วนสิไปเที่ยวบ่บัดนี้
โอ้ย เที่ยวคือเก่าหั่นแหล้ว <laughs> บ่ บ่เที่ยวก็ถือฟัน อันนี้ บ่เห็นเที่ยวมันก็มีอันนี้เบิ่งแม่สิเว้า เห็นยี่บอกอันอันกอไผ่เห็นบ่น่ะ
อ่า
ไทบ้านเขาเจ้าจงระวังแปลงนั่น ระวังแปลงยางพารากับแปลงนั่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหนทางในหัน
โอ้ยเที่ยวแม่นบ่
เขาเจ้าตัดลงมาหันแล้วเป็นทางสาธารณะลงมาหัน
อืม
นี่ของวางนี่ อันนี้ของแม่ฮอนเห็นบ่
อ่า
บาดนี้มันก็สิตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปพุ่นเดี๋ยวเขาจึงไปเบิ่งลักอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งลักนี่บาดนี้มาแม่สิมาเบิ่งของวางเลยบาดนี้ ของวางตะนี่ไปพูนไกลๆพูน พูนฮอด ฮอดต้นไม้เห็นมั้ง
ต้นดำๆนะบ่
อืม มันสิมีหลักอยู่
จะต้องไปจับปูมา
เออเดี๋ยวจังย่างไปเบิ่งเดี๋ยวมาขุดลักนี่ก่อนแม่สิพาไปเบิ่ง บาดนี้อันที่แม่ว่าน้ำจังสี่แหละปลูกได้นี่สองไห้นี่ไห้นี่ไห้นี่กับไห้นั่น
อันนี้ก็แม่นบ่
แม่นเลยกับของว่างแหละนี่
เอาบ่
นี่ว่างต้องปลูกจังสี่ต้นย่างนะไว้ถ้ากินเห็ดละโงกนะนี่
ปลูกนี่บ่
เออ ปลูกสองไห้นี่
บ่ต้องซาวมันปลูกในไหนาเลยบ่
ปลูกในไห้หน้าไปเลย มันมันมักอันที่ลุ่มมันมักน้ำต้นย่างนะ
ไม่กินเห็ดเนาะ
อืมบ่เห็นบ่บ้านดงย่างมันอยู่ไสอันอัน ตัวเห็นเคยเห็นบ่ บ้านดงย่างนะ อืม นี่มากลนนี่นี่แบบนี้ นี่มันล่มลงนี่ แม่ถามถาตาข้าน้องเหรอนี่นี่
โอ้นี่บ่
กุดมองนี่เออ
เอาเอาล้างอันนี้ขึ้นนี่บ่
เฮ้ออกมานี่ นี่นี่ฟังนี่ อืม อืมนี่แหละนี่หลุมมัน โดนไปมันสิ
นี่ไงแต่มันขูดง่าย
ยันอันนี้มันเฮียหืม
ลองไปจับปูนาเลยเว้ย
หืม
มีปูนาปะนี่
บัว
บ่มันสิยาคาหญ้า ยาคาหญ้าสิหะหำ
มันคือหลุม
ยาผ้าปะวางมาเบิงปะวางสิปลูกต้นยาง ต้นสูงต้นยูงต้นยางอายุยืน
ขายได้บ่
หึ ขายก็ได้แล้วเนาะลำยางมันใหญ่ไว้เถอะ
นี่มันปลูกกินแต่เห็ด
บ่เหลียวลำมันหันเขาก็เฮ็ดเฮือน เฮือนน้องอุ้มเบิดหลังนะมีแต่ไม้ยางเลยหัน
อืม
ยังว่าปวกมัก <laughs> แต่ว่าเขาก็เฮ็ดมันก็แข็งกว่าไม้อันอื่นอยู่
เอาบ่
แต่ว่าก่อนอันเฮาเลื่อยเฮาหยังแล้วก็ต้องอาบน้ำยาค่ะ
เวลาแม่ตักอ้วน เอาเห็ดไว้อะ
กำลังขุดฝังลักชะโนดเนาะ